ในส่วนของอาหารเจนะครับ ซึ่งมีห้างร้านต่างๆ ตลอดจน 17 นาฬิกานะครับ จะได้นำทุกท่านเข้าสู่ในอำเภอทับปุดนะครับ ท่านดำรงฉิมทับ ท่านตำบลทับปุดนะครับ ท่านอนันต์ชูพุทธนะครับ ครับท่านปลัดเทศบาลนะครับ รวมด้วยท่านหัวหน้าส่วนราชการของอำเภอทับปุดนะ
哪里，在哪里见过？
สู่การแสดงชุดที่2นะครับ รอรับเวทีก่อนนะครับ โอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานสู่การแสดงชุดที่2นะครับ มาร่วมกันออกโรงทานในค่ำคืนนี้ครับ
2567 ขอขอบพระคุณท่านนายอำเภอเป็นอย่างสูงที่กรุณาเป็นเกียรติมาเป็นประธาน พิธีส่งผลให้ผู้ที่กินผักมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี อีกทั้งยังเหมาะกับสภาพสังคมในปัจจุบันด้วย เพราะเป็นช่วงที่ดีประหยัดการใช้จ่าย ประชาชนในชุมชนผู้ที่ร่วมประเพณีถือศีลกินศิลปะ จารีตประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น 2. เพื่อสืบสานประเพณี
จัดทำงานเจนะครับ พี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านนะครับ รวมถึงหัวหน้าส่วนราชการครับทั้งระดับจังหวัด แล้วก็ ในอำเภอทับปุดทุกท่านนะครับ ผมเองรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการจัดงานเทศกาลกินเจประจำปี 2500 การรับประทานอาหารเจถือว่าเป็นการรักษาสุขภาพ เนื่องจากเป็นการละเว้นการรับประทานอาหารประเภทเนื้อสัตว์นะครับ หันมารับประทานพืชผักผลไม้
นะครับและที่สู่เวทีเพื่อกล่าวเปิดงานนะครับ และขอกราบเรียนเชิญ